วันนี้มาพูดคุยกันนะครับกับพี่มี่ทิวาชินธาดาพงศ์นายกสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่มี่ครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาได้อย่างสดใสเลยนะครับเรียกได้ว่าผลตอบแทนในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจากที่เคยอยู่รั้งท้ายกลับมาเป็นหนึ่งในตลาดที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันยังคงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะพี่มี่มองว่าหุ้นไทยกลับมารอบนี้เนี่ยเป็นของจริงหรือยังครับเรากลับตัวเราผ่านจุดต่ำสุดไปหรือยังแล้วก็การขึ้นมารอบนี้พี่มี่มองว่ามาจากปัจจัยอะไรครับ
ถ้าส่วนตัวก็คิดว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ เพราะว่าที่เราเคยคุยกันมาตลอดเนาะว่า GDP ประเทศไทยเนี่ยอาจจะติดกับดักนิดนึง คือยังโตน้อยอยู่ หรือว่า EPS ตลาดปีนี้ก็ยังโตไม่ได้มากนักเนี่ย แต่ว่าการที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ย โอ้โห จาก year to date เนี่ย เราไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรที่รุนแรงอ่ะ แต่เราลบลงไป 22% อ่ะ
ครับ
ในจุดต่ำสุดเนี่ย มันก็เกินไปเนาะ ตอนนี้ให้มันดีดรวดเดียวมาร้อยกว่าจุดเนี่ย ปัจจุบันเข้าใจว่าลบ year to date อาจจะลบอยู่ใกล้ๆ 14% นะครับ 13.8 ถึง 14% ก็คือถือว่าดีดกลับมาค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่ง ถ้าถามผมว่า มองว่ามันพลิกปัญหาทุกอย่างหมดไปหรือยัง คำตอบก็คือยังนะครับ แต่ถามว่าไอ้ตรงที่ลบ 22 จุดจะเกิดขึ้นอีกไหม ผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นจุดที่อาจจะมีการขายมากเกินไปมีแรงขายจากการถูก
ครับ
force sell นะครับ หรืออาจจะมีแรงกลัวต่างๆ ที่ทุกคนก็จะเร่งขาย LTF หรืออะไรต่างๆ ที่ทำให้ดัชนีมันลงไปตรงจุดที่เขาเรียก under value เกินไปเนาะ วันนี้เราก็ยังใน 90 กว่าประเทศ ใน 90 กว่าประเทศที่บูมเบิร์กเขาเก็บตัวเลข เราก็ยังเป็นลำดับ low อยู่นะครับ ยังลบอยู่ประมาณ
ครับ
14% เนาะ แต่ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้มันขึ้นมาเนี่ย ก็เหมือนที่คุณปั๊บพูดไปเมื่อกี้ ก็มีเรื่องของพัฒนาการของการเจรจาการค้าใช่ไหมครับ ว่าคนอื่นเขาเริ่มดีลไปแล้ว โอเค ท่านพิชัยก็ไปคุยรอบที่2มาแล้ว แล้วก็เหมือนจะมีการให้ความมั่นใจแหละว่า เอ้ย ดูท่าทางทิศทางเนี่ยอาจจะได้ใกล้ๆกับ peer หรือใกล้ๆค่าเฉลี่ยหรือต่ำค่าเฉลี่ยเล็กน้อย สมมุติว่าเราออกมาได้ใกล้ๆ 20% เนี่ย จริงๆอาจจะตีเป็นข่าวดีได้เลยนะครับ เพราะว่า effective tax rate เราเนี่ยจริงๆ แต่เดิมเราเสียน้อยกว่าเขานะ เราเสีย 11% ถ้า
ครับ
top up แล้วมาเกลี่ยอย่างเงี้ย หลงจ้งแล้วเราอาจ จะดูดีกว่าชาวบ้านได้ในภูมิภาคนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ข้อที่1เนาะ ข้อที่2เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดของต่างประเทศเนาะ มีการอัปเกรดหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวรวมถึงธนาคารเนาะ หลักๆก็มี Delta ใช่ไหมครับ ที่ JP Morgan เพิ่งอัปเดตขึ้นมาเป็น Overweight ให้เป้าหมาย 154 บาท ตัวนี้ก็บอกว่าเป็นตัวแทนเป็น proxy ของโลก AI แล้วก็โลก Data Center เนาะ ซึ่งก็เหมือนที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ว่า กลุ่มนี้ในมุมมองผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อิงกับเศรษฐกิจพื้นฐานประเทศไทยมากนัก กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยภาพใหญ่มันก็ bet กับการเกิดขึ้นของการเปลี่ยนแปลงอิเล็กทรอนิกส์ในโลกอะเนาะ
ครับ
ว่าถ้า AI มา smart car มา EV มา หรือ AI ทำให้อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊ก IoT เนี่ยมันเกิดการเร่งตัวของ demand เนี่ยไอ้กลุ่มนี้ก็จะได้อานิสงส์เขาไม่ได้พึ่งพิงบ้านเราเท่าไหร่เขาไปพึ่งพิงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเนาะซึ่งวันนี้เดลต้าก็อาจจะได้รับการอัปเกรดมาด้วย ซึ่งมาจาก low ถือว่าเยอะนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ มีแรงขับเคลื่อนเซ็ตเยอะพอสมควร แล้วเหมือนที่คุณปั๊บพูดเมื่อกี้ว่ากลุ่มธนาคารที่ประกาศออกมารวมถึงบัตรเครดิตใช่ไหมครับ ที่ทยอยออกมาแต่ละตัว 2 ตัวเนี่ย ก็ถือว่าคุมหนี้เสียได้โอเคนะคือ
ครับ
ผมว่าสถาบันการเงินบ้านเราอ่ะ อาจจะปล่อยกู้น้อย อาจจะระมัดระวังที่หลาย ๆ ฝ่ายอาจจะมองแล้วอาจจะคิดว่า conservative เกินไปเนี่ย แต่พอมองออกมาจากงบของเขาแล้วเนี่ย ก็ต้องมองว่าเออเขาก็รักษาเขาเรียกว่างบการเงินให้มันมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งเนาะเพื่อเป็นเสาหลักหรือว่ากระดูกสันหลังของเส้นทางการเงินประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าออกมาได้โอเคประมาณหนึ่งผมว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็เหลือเรื่องให้ลุ้นสองสามเรื่องแล้ว ถ้าเราบอกว่าจะไปต่อไหม เรื่องที่หนึ่งมันก็คือ tariff ที่ตลาดคาดการณ์เนี่ย
ครับ
สมมุติว่าวันนี้ตลาดคาดการณ์ไปที่ 20-25%อย่างเงี้ย มันก็ต้องไปดูตัวเลขสุดท้ายใช่ไหมครับว่าออกมาเป็นเท่าไหร่ ถ้าออกมา 20 โอเค ตลาดก็จะ ตีความเป็นข่าวดี แล้วก็อาจจะมีแรงโมเมนตัมให้เก็งกำไรต่อ แต่วันนี้มันขึ้นมาเยอะนะครับ พอมันขึ้นมาเยอะเนี่ย ตลาดคือถอยออกมารอดูว่าเฮ้ยตัวเลขจริงๆมันจะเป็นเท่าไหร่นะ เพราะจริงๆคุณปั๊บผมหรือทุกคนที่ไปเจรจาจริงๆ ก็อาจจะยังไม่มีใครแน่ใจแล้วฟันธงได้100%เนาะเหมือนมันก็เป็นความคาดหวังอยู่ ซึ่งถ้าตัวเลขนี้ออกมาปลดล็อกเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะมีการปรับประมาณการ GDP มีการปรับตัวเลขส่งออกอะไรหลายอย่างเลย คือมันขึ้นอยู่กับตัวเลขนี้เนาะ ถ้าตัวเลขนี้ออกมาเจรจาได้ต่ำเนี่ย ไอ้ที่เราคาดการณ์ว่าส่งออกครึ่งปีหลังจะแย่มาก อาจจะไม่เป็นขนาดนั้น
ครับ
นึกออกไหมครับ หรือว่าถ้าเจรจาออกมาแล้วดีกว่าที่คาด GDP ก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรทำนองนี้ เพราะนั้นเราก็ต้องไปรอลุ้นพร้อมกันนะครับ เรื่องถัดไปก็อาจจะเป็นเรื่องของผู้ว่าแบงค์ชาติท่านใหม่ใช่ไหมครับซึ่งน่าจะใกล้ๆรู้กันแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นใครผมก็เชื่อว่าคงมีแนวทางในการผ่อนปรนแล้วกัน เรื่องของดอกเบี้ยเนาะเพิ่มสภาพคล่องให้กับเศรษฐกิจเนี่ย ผมว่าทุกคนก็มองว่ามันเอื้อต่อตลาดหุ้นอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ย หรือเพิ่มสภาพคล่องเนี่ย ตลาดทุนก็ชอบคุณปั๊บมันก็เหมือนว่าไอ้ earning yield gap ก็จะมี gap ให้เล่นมากขึ้น ช่องทางการลงทุนของคนทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะฝากแบงค์ถ้าได้ดอกเบี้ยน้อยเขาก็ต้องมองหาทางเลือกในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเยอะขึ้นเนาะ
ครับ
ผมก็คิดว่าต่อจากนี้คงลุ้น 3-4 เรื่องนั้นครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
ครับมีโอกาสที่ขึ้นมารอบนี้แล้วจะแป๊กไหมครับหมายถึงว่าขึ้นมาได้แค่นี้แหละแล้วสุดท้ายอาจจะลงไปต่อถ้าเกิดหุ้นไทยจะกลับมาเป็นทิศทางขาลงอีกเนี่ยพี่มีคิดว่าจะมีเรื่องอะไรที่เข้ามากดดันเรื่องไหนที่สำคัญที่สุดที่พี่มีมองว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ของตลาดหุ้นไทยครับ
ผมคิดว่าหลักๆคือตัวเลข tariff ที่เราต่อรองกับอเมริกานะครับว่าจะออกมาที่ตัวเลขเท่าไหร่แน่นอนถ้าเลย
ครับ
25% ไปมากๆเนี่ยไม่ดีผมคิดว่า 25% ยังเป็นตัวเลขที่พอไหวแต่ถ้าเกิดสมมุติเจรจาแล้วได้ 30 อะไรเงี้ยโอเคมันก็เหนื่อยเนาะ
ครับ
มันก็เหมือนว่าคู่แข่งของบ้านเรามันได้ต่ำกว่านี้เพราะนั้นเราก็อาจ จะเหนื่อยขึ้นมากกว่านี้เพราะนั้น ตัวเลขนี้น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในครึ่งปีหลังทั้ง GDP ทั้ง EPS growth ซึ่งมันก็เป็นตัว leading indicator ของตลาดหุ้นเนาะผมเชื่อว่านักลงทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนในประเทศกองทุนต่างประเทศหรือนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนเก่งครับและรู้เท่าเทียมกันเนาะก็คือรอดูปัจจัยตัวนี้เพื่อจะเอาไปใส่ในสมการ valuation ของตัวเองว่า GDP ปีนี้จะเป็นยังไง EPS ตลาดปีนี้จะแป๊กอีกปีไหมเพราะเราบอกว่า EPS ตลาดเราเนี่ยไม่ไปไหนมา10ปีแล้วใช่ไหมครับถ้าปีนี้มันมีเรื่อง
ครับ
tariff อีกมันก็คงไม่ไปไหนอีกอะแต่ถ้าเรื่อง tariff ปลดล็อกเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ควรจะเติบโตจากปีที่แล้วได้10กว่าเปอร์เซ็นต์แหละอย่างน้อยๆมันอาจจะไป80กว่าบาทหรือใกล้ๆ90บาทอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับก็ผมว่าถ้าเราเชื่อว่าผลประกอบการคือเจ้ามือตัวจริงเนี่ยวันนี้ไอ้ตัว key สำคัญที่จะขับเคลื่อนผลประกอบการในระยะสั้นและจริงๆมันมีผลต่อระยะ 2-3 ปีข้างหน้าเลยเนี่ยก็คือตัวเลขการเจรจา tariff นี่เลยครับ
ครับก็3ตัวเลขนะครับ1คือตัวเลขอัตราภาษีพี่มีบอกว่า baseline ที่มองไว้ 25% ถ้าเกิดว่าสูงกว่า 25% เนี่ยก็คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 25% ลงมาเนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีนะครับน่าจะเห็นปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเข้ามาหนุนนำตลาดหุ้นไทยต่อแล้วก็ตัวที่2คือเรื่อง GDP นะครับการเติบโตเศรษฐกิจตัวที่3คือ EPS นะซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปกลับไปที่ตัวเลข tariff อยู่ดีว่าภาษีจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับและทีนี้ฮะพาไปมองการปรับตัวขึ้นมาของตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์ที่แล้วหน่อยพี่มีมองโครงสร้างการปรับตัวขึ้นมารอบนี้เนี่ย มันดู โอเคไหมฮะหุ้นตัวไหนครับที่เป็นหุ้นที่ดันตลาดแล้วก็คิดว่าการปรับตัวขึ้นมาแบบนี้มันสมเหตุสมผลไหมหรือแม้กระทั่งนะครับหุ้นไทยที่เคยบอกว่าถูกเนี่ยขึ้นมารอบนี้เนี่ยมัน ทำให้ valuation มันเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าหรือว่ายังเป็นโอกาสที่หุ้นไทยจะเติบโตได้ต่อครับ
ก็จริงๆขึ้นมาแล้วเนี่ยเทียบ PE เทียบ Price per book หรือเทียบปันผลเนี่ยก็ยังเทียบกับที่อื่นในโลกผมก็ยังเรียกว่าถูกนะครับหรือว่าเราจะเทียบกับ
ครับ
performance 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มันยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยมันก็คงรอจุด turnaround แหละถ้าผมเชื่อผมและทุกท่านที่ฟังอยู่ถ้าเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยหรือ GDP หรือ EPS ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันไม่ได้ติดกับดักตรงนี้หรอกมัน80 กว่าบาทมา10ปีเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดขึ้นไป85
ครับ
90 100ขึ้นไปเนี่ยผมว่าจุดตรงนี้มันเป็นจุดที่ซื้ออยู่ยังไงก็ยังเป็นจุดที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยน่าสนใจมากกว่าการลงทุนในที่อื่นๆเพราะว่าโหวันนี้ฝากแบงก์คุณปั๊บ ออมทรัพย์นี่เหลือ 0.5 ถึง 0.7 เนาะ
ครับ
คือมันก็ดอกเบี้ยเงินฝากต่ำอะแต่งบธนาคารหนึ่งออกมาดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเป็นผู้ฝากเงินเนี่ยเราคงไม่ได้ไปดีกับเขาด้วยเนาะเราก็ต้องมองหา ผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างอื่นๆเนี่ยมากระจายพอร์ตการลงทุนใช่ไหมครับผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาบ้างแล้วแต่ถ้าถามว่าเทียบจากต้นปีเนี่ยหุ้นหลายตัวก็ยังต่ำจากต้นปีพอสมควรแล้วการขึ้นรอบนี้เหมือนที่พูดกันในช่วงแรกนะครับผมยังเชื่อว่ามันขึ้นโดยอาจจะยังไม่ได้สมมาตรมากหรอกเพราะว่ากลุ่มตัวนำตลาดหลายๆตัวอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ยอย่างเดลต้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลต่อตลาดในการขึ้นรอบนี้ไปพอสมควรเนาะหมายถึงว่าเขามีสัดส่วน Market Share ไปเยอะละ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆก็ยังมองได้ว่ายังมีหุ้นที่น่าสนใจอยู่ครับถ้าเราไม่ได้ไปเล่นตัวนำตลาดขนาดนั้นที่ขึ้นมาเยอะแล้วเนาะตัวอื่นๆที่มีแนวโน้มจะได้รับผลดีถ้า
ครับ
tariff ออกมาดีก็ยังมีอยู่หรือว่า กลุ่มที่เป็นบริโภคในประเทศที่เป็นสินค้าจำเป็นเนาะบางครั้งก็ปรับตัวลงมาเยอะเนี่ย ถ้าผลการเจรจาไม่ได้รุนแรงมากเมื่อกี้ที่เราพูดว่าถ้าผลเจรจาไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยมันก็ บริษัทห้างร้านเขาก็จะไม่ต้องปลดคนงานใช่ไหมครับ GDP หรือผลประกอบการเขายังดีอยู่เนี่ย ไอราคาหุ้นที่มันปรับตัวลงมาก็ถือว่าเกินกว่าเหตุเราก็อาจจะไปเลือกพวกนี้มันก็มี
ครับ
playbook ให้เราเลือกหลายตัวเนาะปันผลเป็นหลักก็ได้หรือธุรกิจที่แข็งแกร่งก็ได้หรือจะเป็นธุรกิจที่เราอาจจะ bet นิดนึงว่าเราเชื่อว่าผลการเจรจาจะออกมาบวกหรือลบก็ได้ถ้าเราคิดจะออกมาบวกโอเคเราก็อาจจะไป bet ในอีกรูปแบบหนึ่งมันการจัดพอร์ตเนี่ยศิลปะมันก็คือต้องมีทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังเนาะ
ครับ
บางทีเรามีแต่ defensive เป็นหุ้นปันผลเต็มพอร์ตเลยเวลาหุ้นขึ้นใช่ไหมคุณปั๊บมันก็อาจจะอิจฉาเพื่อนเนาะหุ้นเพื่อนวิ่งใหญ่เลยหุ้นของเราก็ขึ้นเล็กๆน้อยๆเพราะว่า character ของหุ้นปันผลมันอาจจะไม่ใช่หุ้นที่ขึ้นหวือหวาแต่เวลาหุ้นลงเนี่ยเราต้องคิดกลับข้างกันเนาะไอ้ character หุ้นปันผลเนี่ยมันก็ไม่ค่อยทำร้ายเราเนาะมันก็จะปกป้องความผันผวนของพอร์ตเราก็ผมว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีแหละในการมาเลือกถ้าใครมีเงินสดนะครับหรือถ้าใครมีหุ้นอยู่ก็มีโอกาสที่จะปรับพอร์ตไปในหุ้นที่ค่อนข้าง
ครับ
มีคุณภาพสูงหน่อยแต่ปรับตัวลงมาแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับส่วนตัวพี่มี่ช่วงที่ผ่านมาเตรียมตัวกับตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างฮะมีท่าทียังไงหรือว่าต่อไปมีแผนที่จะทำยังไงกับตลาดหุ้นไทยต่อไปครับ
ก็จริงๆผมเองผมก็ bet กับเรื่อง tariff เนาะก่อนหน้านี้ก็จะรู้กันว่าผมก็จะซื้อหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์มาพอสมควรอ่ะแต่พอมันขึ้นมาก็มีการปรับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางตัวที่ขึ้นมาแรงเราก็ปรับเพื่อจะเปลี่ยนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างอื่นๆก็ยังมองว่าประเทศไทยผมก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันลงมาลึกเกินไปแม้แต่ณจุดตรงนี้ที่บอกว่า
ครับ
year to date -14% อ่ะผมก็ยังคิดว่าเยอะเกินไปอ่ะสำหรับ
อืม
fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานที่เราเห็นอยู่อ่ะมันคงมีผสมผสานจากแรงขายของภาคส่วนต่างๆเนาะซึ่งเขามีความจำเป็นต้องขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องวงเงิน margin หรือ LTF ที่ครบกำหนดเนี่ยผมว่าเนี่ยคือโอกาสถ้าส่วนตัวผมนะผมไม่ได้คิดว่าประเทศไทยจะมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวรผมเชื่อว่ามันยังมีทิศทางที่แก้ปัญหาได้ถึงเราจะมีปัญหาบ้างเหมือนอย่างเร็วๆนี้เข้าใจว่าทางภาครัฐก็จะมีการปลดล็อกใช่ไหมครับเรื่องเช่าที่ดิน30ปีเนี่ย
ครับ
ให้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างเป็นเช่า99ปีเนี่ย ผมว่านี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใครไม่เคยมาอาจจะพูดยังไงก็ได้นะครับ แต่คนที่มาแล้วรักทุกคนแล้วก็จะกลับมาอีกเนาะถ้าปลดล็อกตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้เงินไหลเข้าประเทศโดยที่เขาเรียกว่า คือประเทศเราเล็กอะถ้ามีเงินไหลเข้ามาปุ๊บอะคุณปั๊บมันก็จะเปลี่ยนภาพได้ค่อนข้างเร็วเนาะเพราะนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ต้องไปดูว่าผ่าน
ครับ
สภาได้ไหมและผ่านแล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญแล้วกันที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาแล้วก็มีการเลือกประชากรที่มีคุณภาพใหม่ๆมาเติมเนาะคนมาซื้อบ้านซื้อที่หรืออยู่ 99 ปีเขาก็คงมาเพื่อจะอยู่จริงๆนั่นแหละไม่มีใครมาซื้อเพื่อจะ ยึดอะไรยังไงหรอกผมว่าเขามาเขาก็รักที่นี่เขาถึงอยากมาอยู่ยาวๆใช่ไหมครับก็มองว่า
ครับ
ตรงข่าวร้ายอ่ะทุกคนรับรู้หมดแล้วคุณปั๊บไม่ว่าจะเรื่องภาษีทรัมป์ เสถียรภาพการเมืองเราถามแม่ค้าขายส้มตำข้างบ้านเราเนี่ยเขายังเล่าให้เราฟังเป็นฉากได้เลยเพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าทุกอย่างมันได้ซึมซับอยู่ในราคาหุ้นแล้วล่ะต่อจากนี้ถ้ามันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่คุณปั๊บพูดหรือแล้วเราคุยกันในตั้งแต่ต้นรายการที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ตีความเป็นบวกได้ง่ายกว่าลบแล้วเพราะปัจจัยลบเนี่ยผมเข้าใจว่าซึมซับไปในราคาพอสมควรแล้วครับ
ครับ ครับ อืม ครับถ้าหากว่านักลงทุนครับอยากจะลงทุนระยะยาวจะหาหุ้นที่ถือได้ยาวๆครับพี่บี้จะมีคำแนะนำในช่วงนี้ยังไงครับ
จริงๆผมว่าถ้าสำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องในธุรกิจที่เราเชื่อว่ามันยังเติบโตได้แล้วกัน
ครับ
อาจจะเกณฑ์ง่ายๆคือเราเลือกไล่จากปันผลก่อนก็ได้เราเอาโปรแกรมสแกนหุ้นเนี่ยเลือกหุ้นที่ปันผลเกิน 5% ออกมาหลังจากนั้นค่อยๆไปดูว่าธุรกิจไหนเราคิดว่าเราเชื่อว่ามันยังโอเคมันยังเติบโตได้เนาะเราก็เลือกมาอ่านเลือกมาดูเลือกมาเข้าใจแล้วก็ฟังผู้บริหารตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เราก็มีOpportunity Day มีโครงการเยอะแยะมากมายที่ทำให้ผู้บริหารเนี่ยมาออกรายการและสัมภาษณ์กับเราเนาะก็ดูอ่ะคนที่ถูกชะตากับเราว่าคนไหนนะที่เราไว้วางใจจะฝากเงินไว้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องยึดขึ้นอยู่กับตัวท่านด้วยเนาะคือท่านไปดูเสร็จ
ครับ
ว่าธุรกิจเขาทำอะไร ท่านเจอผู้บริหารเสร็จฉันรู้สึกว่าเขามีความเข้ากันได้กับเราสไตล์ การทำธุรกิจหรือว่าความซื่อสัตย์การจะขับเคลื่อนธุรกิจเนี่ยมันสอดคล้องแล้วเราเชื่อว่าเขาจะผลักดันให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมว่าก็เลือกบริษัทแบบนั้นแต่อาจจะต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือถ้าเราเป็นนักลงทุนมือใหม่เนี่ยต้องดูเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่มีเวลามากพอนะครับการกระจุกตัวของหุ้นหรือโฟกัสมากๆเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะอาจจะควรเลือกสัก10ตัวเนาะบางครั้งมันเลือกถูกบ้างเลือกผิดบ้างแต่ถ้าเราตั้งใจเลือกเนี่ย10ตัวเป็นตัวเลขที่กระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าคนที่มีเวลามากอาจจะเลือกให้น้อยตัวลงหน่อยเหลือสัก5ตัวอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นสัดส่วนที่ เขาเรียกความเสี่ยงก็ถูกจำกัดระดับหนึ่งและอัพไซด์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเร่งได้มากขึ้นด้วยครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่มี่มากเลยนะครับที่เข้ามาให้คำแนะนำในการเลือกหุ้นช่วงที่ตลาดเนี่ยอาจจะเห็นสัญญาณกลับตัวนะครับแล้วพี่มี่ก็บอกหุ้นไทยน่าจะผ่านจุดที่ต่ำที่สุดไปแล้วนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ